กล้วยใช่ไหมครับ
เออเออ
ถ้าทำเป็นจุลินทรีย์จอมปลวกจุลินทรีย์หยวกกล้วยเนี่ยใส่ราดได้เลย
ละคือราดแม่โดนนี่ก็ไม่ได้มันมันเป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับมันเป็นจุลินทรีย์โดยธรรมชาติ
อ๋อ อย่างนี้ไงลืม
แต่อย่างที่บอกอ่ะคือในกระสอบเขียวเราอ่ะเขาทำมาหมดแล้วทั้งกระสอบเขียวกระสอบแดง คือถ้าถ้าเนี่ยลองไล่ทางเส้นแหลมศอกดูลองถามก็ได้ ถ้าเขาเห็นทำพวกสังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์พวกนี้เขาจะทำประจำแต่ถ้ายุคใหม่ๆเนี่ยจุลินทรีย์พวกนี้เขาน็อกมาอยู่ในสปอร์ในเนื้อในเนื้อปุ๋ยเราหมดแล้วครับ
อ๋อแล้วเพราะว่าของเรามีทำเอาไว้สำหรับเลี้ยงกุ้งไง
เอางั้นก็ยิ่งดี อันนั้นยิ่งเสริมยิ่งยิ่งทำให้ดินดีเลย
เออเออเพราะว่า
อืม
เราเราสำหรับทำไว้สำหรับเลี้ยงกุ้งเพราะฉะนั้นเราก็บอกเอ๊ะเราก็เอามาฉีดก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ่า ฉีดได้เลยครับ
เพราะว่าเราไปจะไปย่อย
ฉีดนานไหมคะ อาทิตย์หนึ่ง ฉีดบ่อยไหม?
ส่วนใหญ่เขาก็จะประมาณเดือนละครั้งเดือนละครั้งไปเรื่อยๆ
เอ๊ะเวลาเวลาโดสที่มันใส่คือยังไงอ่ะมันมันต้องผสมน้ำแค่ไหนพอรู้ไหมคะ
ต้องดูสูตรที่ทำครับ แล้วก็อาจจะต้องวัดค่าค่า อี ซี ด้วยว่ามันเข้มมากหรือเปล่า
วัดวัดยังไงอ่ะ
เอ่อปกติเคยวัดค่า อี ซี ไหมในในบ่อกุ้งไม่ได้วัดเนาะวัดแต่พี
อี ซีคืออะไรอ่ะ
เอชอย่างเดียวใช่ไหม อี ซี คือค่าความเข้มข้นของปุ๋ย
อ๋อไม่มีไม่ได้วัด
อ่าไม่งั้นก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยเทียบเคียงเบื้องต้นได้
ตัวไหน
ไอตัวตัววัดค่าปุ๋ยในดินเนี่ย
อืม
อ่าเช่นเอาลองลดดู
อ๋อน้ำจุ่มน้ำลงไปเหรอ
อ่าลองลดลดลดลงลืนดินแล้วก็อันนี้จุ่มครับ
แล้วแค่ไหนถึงเรียกว่าโอเค
อ่าถ้ามันไม่ได้ดีดไปสีแดงแดงคือมันเข้มมาก เราก็คือคือจุลินทรีย์หลาย
หนูคือเขียว ๆ
ๆ ประเภทอะมันจะมีฤทธิ์ความเป็นกรดนะครับ มันจะมีฤทธิ์ความเป็นกรดนิดนึง เพราะนั้นถ้าเราอย่างพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่าใส่เยอะดีจริง ๆ คือต้องดูปริมาณเขาด้วยนะครับ ว่าถ้าปริมาณเขาเหมาะสมไหม เราก็อาจจะลองผสมน้ำเบื้องต้นแล้วลองลดดินแล้วก็ตัวนี้วัดก่อนก็ได้
แล้วมันนานแค่ไหนอะถึงจะวัดอ่ะ
หรือไม่หรือไม่ สั่งซื้อทาง Shopee ก็ได้ มันจะมีวัดค่า อี ซี วัดค่า อี ซี จิ้มปุ๊บเรารู้เลย
ไม่ใช่เวลาเราลดแล้วเราต้องนานรอนานแค่ไหนอ่ะ
ลดเราก็จิ้มได้เลยครับ เพราะมันซึมไปในดินแล้ว
แล้ว อี ซี มาอยู่ที่เท่าไหร่ที่ว่าโอเค
อี ซี ก็คือถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยถ้าไม่แรงมากเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณหลักประมาณสักอ่าห้าร้อยไม่เกินพัน
จิ้มลงไปใน ในจุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์เหรอ?
ไม่ใช่เธอลดก่อน
ถ้าถ้ามีเครื่องวัด ถ้ามีเครื่องวัดที่ว่าวัดในน้ำก็มีนะครับ มีสองแบบ คือคือเอาเอาเอาน้ำของเรามาเพียวๆก่อนก็ได้ แล้วลองจิ้มดูว่ามันแรงไหม
เออเออเออ
อย่างปุ๋ยน้ำเราเนี่ยมันจะไปเป็นหมื่นสองหมื่นเลย เขาถึงต้องผสมน้ำเยอะ
อ่าแล้ว แล้ว
ก็คือถ้า
แล้วเราผสมน้ำไปเรื่อยๆให้ให้ให้อยู่ที่ประมาณห้า
ให้ให้มันอยู่ประมาณสักห้าร้อยไม่เกินพัน
ร้อย ไม่เกินพันอ๋อจุ่มลงไปในน้ำได้เลย
ใช่ไอ้ถ้าถ้าเป็นเครื่องวัดไอ้ตัว อีซีนะครับอ่าแล้วก็แต่ถ้าเราไม่มีเขาเรียกว่าประยุกต์ก็คือลดลงดินแล้วตัวนี้ลองจิ้มดูว่ามันออกไปแบบแดงจัดไหมหรือว่าเราวัด
เออเออเออ
พี เอช เฮ้ยมันลงไปสี่ลงไปสามไหมอย่างเงี้ยถ้า พี เอช ลงไปสี่ไปสามแสดงว่าคุณต้องเพิ่มเพิ่มปริมาณน้ำที่คุณผสมอ่าอย่างอย่างปุ๋ยน้ำเราต้องผสมหนึ่งต่อหนึ่งก็คือหนึ่งซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร ซึ่งมันน้อยมากเลยนะหนึ่งซีซีคือนิดเดียวอ่ะหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเพราะน้ำของเรายี่สิบซีซีก็คือช้อนข้าวต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเพราะว่าปุ๋ยน้ำเรามันเข้มข้น คือถ้าวัดค่า อี ซี เนี่ยมันสองหมื่นสามหมื่นปุ๋ยเม็ดก็เหมือนกัน ปุ๋ยเม็ดที่ว่าวัดหลอดไฟตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ใช้ว่า อี ซี แต่ใช้หลอดไฟเพราะมันจะเห็นชัดหน่อย อ่า เออ เอาตัวนี้ประยุกต์ก็ได้นะ เอามีมีไหมล่ะครับ
มีอะไรคะ
ไม่มีค่ะแกงรถไฟ
ไอไอจอมปลวกอะจอมปลวกไอจุลินทรีย์ที่ทำไว้หยอก
มีมีค่ะ มี
ถ้ามีเดี๋ยววัดเลยก็ได้เพราะผมมีติดรถมา
เออ เอาไหม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววัดดูหน่อยว่า
ขึ้นมา
ให้เขาขึ้นมา
อ่า
ทำหยวกกล้วย
ว่ามันแรงไหมถ้ามันแรงเราก็ผสมน้ำเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่พวกนี้จะเอาอะไรลงดินก็แล้วแต่ถ้าไม่แน่ใจปรึกษากันก่อน <laughs> ว่าเดี๋ยวพอลงปุ๊บโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาตักขึ้นมาก่อน
อ่า